สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามทุกท่านพบกับสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำวันอังคารที่ 17 พฤษภาคม 2565 สวัสดีครับตัวผมเองก็มีข่าวสารมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับส่วนจะมีข่าวเกี่ยวกับอะไรกันบ้างเราไปชมไปพร้อมกันเลยนะฮะ ข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้เรามาเริ่มกันที่การขอปรับราคาตั๋วประจำปีของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ครับ โดยในปัจจุบันครับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราได้ทำการปรับราคาค่าตั๋วปีสำหรับการแข่งขันในช่วงฤดูกาลหน้าครับเนื่องจากว่าสโมสรเองยังไม่เคยปรับราคาเลยตั้งแต่ทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกในช่วงปี 2014 ครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับทางด้านซูซานวีแรนครับจะขออนุญาตปรับราคาค่าตั๋วขึ้นเพิ่มเป็น 5% จากราคาตั๋วปีนะครับที่เคยเก็บอยู่ที่ราคา 365 ปอนด์ต่อ 1 ฤดูกาลปรับขึ้นมาเป็น 385 ปอนด์นะครับ ส่วนในตั๋วซีซั่นนะครับจากราคาค่าตั๋วเดิมครับในปัจจุบันก็ได้เพิ่มมาเป็น 435 ปอนด์ต่อ 1 ฤดูกาลครับซึ่งถือว่าเป็นราคาค่าตั๋วที่ต่ำที่สุดของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ฮะ โดยจากการปรับราคาครั้งนี้ครับซูซานวีแรนก็ได้เหตุผลว่าครับแม้ว่าในปัจจุบันครับค่าครองชีพของการอาศัยของพลพรรค จิ้งจอกสยามจะแพงขึ้นครับแต่ด้วยการที่สโมสรต้องการนำรายได้เข้ามาพัฒนาและบริหารจัดการสโมสรเพื่อไปสู้กับทีมในพรีเมียร์ลีกก็เลยจำเป็นจะต้องมีการปรับราคาค่าตั๋วขึ้นเพื่อให้สมดุลกับงบประมาณของสโมสรครับแต่จากการปรับครั้งนี้ครับก็ไม่ถือว่าสร้างผลกระทบต่อผู้ชมของเลสเตอร์มากเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่าเป็นการปรับขึ้นเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนั่นทำให้สโมสรจะมีรายได้จากการ ราคาค่าตั๋วนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นเหตุผลของซูซานวีรันนะครับผู้บริหารของสโมสรที่มองว่าการปรับราคาค่าตั๋วอาจจะช่วยให้สโมสรทำผลงานได้ดีขึ้นในฤดูกาลหน้าครับ อันนี้ก็เป็นข่าวแรกสำหรับวันนี้นะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับการอัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะเลสเตอร์ซิตี้หลังเกมที่เอาชนะวัตฟอร์ดไปได้ 5-1 โดยจากการที่จอห์นนี่อีแวนครับถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วง 1 ชั่วโมงของเกมนะครับนั่นก็มีการคาดการณ์ว่าอีแวนจะได้รับผลกระทบจากอาการบาดเจ็บหรือไม่จากการอัปเดตล่าสุดของเบรโรเจอร์ในงานแถลงข่าวก่อนหลังเกมนะฮะ โรเจอร์ได้ให้เหตุผลว่าการที่อีแวนถูกถอดออกไม่ได้เกี่ยวกับการบาดเจ็บของเจ้าตัวแต่อย่างใดแต่เป็นเรื่องของการจะต้องการรักษาสภาพความฟิตไว้ให้ลงเล่นกับทางด้านเชลซีในช่วงกลางสัปดาห์ครับ โดยเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันในช่วงกลางสัปดาห์ด้วยการไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ในค่ำคืนของวันพฤหัสบดีครับและก็ทำให้โรเจอร์ก็ตัดสินใจพักทางด้านของจอห์นนี่อีแวนไปและส่งทางด้านของเดนิเอลอามาตี้ลงสนามมาแทนในช่วง 1 ชั่วโมงของเกมครับ ส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายครับที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งเวลาแรกครับนั่นก็คือทางด้านของนัมปริตเมนดี้ โดยนัมปริตเมนดี้ครับได้ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงนาทีที่ 46 ครับโดยได้แทนที่ทางด้านของเมนดี้ด้วย มาร์คออเบอร์ตันครับ โรเจอร์ครับได้เหตุผลว่าครับการที่เมนดี้ถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากว่าเจ้าตัวเองรู้สึกไม่สบาย หลังจากลงเล่นไปเพียง 35 นาทีครับนั่นทำให้เบรโรเจอร์ครับต้องตัดสินใจในการเปลี่ยนทางด้านนัมปริสเมนดี้ออกมาพักเพราะว่าเจ้าตัวเองดูแล้วมีการล้าและก็มีอาการป่วยนะครับ แม้ว่าทางด้านนัมปริสเมนดี้เองครับจะขอลงเล่นต่อครับแต่เมื่อดูจากอาการแล้วครับโรเจอร์พิจารณาแล้วก็คงต้องเปลี่ยนออกในช่วงพักครึ่งครับ จากเหตุการณ์นี้ครับทำให้เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราไม่น่าจะมีกังวลเกี่ยวกับปัญหานักเตะได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับแม้ว่าจะมีวิลเฟรด เอ็นดีดีไรอันเบอร์ตันและก็ริคาโด เปราที่ได้บาดเจ็บก่อนหน้านั้นแต่นักเตะรายอื่นครับฟิตพร้อมที่จะบุกไปเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงวันพฤหัสบดีครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับก็เป็นข่าวเกี่ยวกับกระแสการย้ายทีมของยูริ ตีเลมันอีกเช่นเคยครับ โดยจากข่าวล่าสุดนะครับแม้ว่าอาร์เซนอลจะให้ความสนใจนักเตะรายนี้เป็นพิเศษและเป็นตัวเต็งที่จะคว้าไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จากการอัปเดตล่าสุดของเว็บไซต์เลสเตอร์นะครับก็คาดการณ์ว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์จะมีโอกาสคว้านักเตะรายนี้มากขึ้น เนื่องจากว่าปัจจุบันครับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่ในตารางคะแนน พรีเมียร์ลีกที่อันดับที่ 4 ซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่ไปลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าครับ จากการที่อาร์เซนอลครับพลาดท่าพ่ายให้กับทางด้านนิวคาสเซิลก็ทำให้ทางด้านสเปอร์เองมีภาษีที่ดีกว่านะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันครับทั้งสองทีมแข่งไปที่ 37 แมตช์เท่ากัน แต่ทางด้านสเปอร์นำอยู่ทั้งอาร์เซนอล 2 คะแนนนั่นทำให้โอกาสที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะคว้าตั๋วไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าเป็นไปได้มากกว่าครับ โปรแกรมนัดสุดท้ายครับทางด้านสเปอร์จะพบกับทางด้านของนอริชซิตี้ซึ่งตกชั้นไปแล้วถ้าหากสเปอร์สามารถคว้าชัยชนะได้ครับพวกเขาก็จะการันตีพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับนั่นทำให้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ยูริ ตีเลมันเลือกพิจารณาย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากว่าเจ้าตัวเองต้องการลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและต้องการประสบความสำเร็จในอาชีพการค้าแข้งครับนี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดเปลี่ยนที่ทำให้สเปอร์ปาดหน้าแซงอาร์เซนอลในการคว้ายูริ ตีเลมันไปร่วมทีมในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับก็ถือว่าเป็นการขับเคี่ยวการลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของ2ทีมจากลอนดอนที่สนุกสูสีพลิกไปพลิกมาครับแต่สุดท้ายแล้วครับสเปอร์น่าจะมีโอกาสคว้าอันดับที่ 4 มากกว่าอาร์เซนอลครับก็ต้องรอติดตามสำหรับมหากาพย์ยูริต่อไปนะฮะ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับนักเตะที่เราปล่อยยืมตัวไปในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาครับ เดนิส ปราทครับนักเตะ แกนหลักของเราในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ฤดูกาลที่แล้วครับเจ้าตัวต้องย้ายไปร่วมทีมทางด้านของโตริโนในศึกกัลโช่เซเรียอาด้วยสัญญายืมตัว1ฤดูกาลครับ จากปฏิกิริยาล่าสุดของทางด้านสโมสรโตริโนครับ สโมสรโตริโนเองไม่ต้องการคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมอย่างถาวรในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับแต่ได้ยื่นคำขาดให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาในการปล่อยทางด้านเดนิส ปราทมายืมตัวให้กับโตริโนอีก1ซีซั่น นั่นอาจทำให้สโมสรเลสเตอร์ซิตี้เองครับต้องพิจารณา ปล่อยนักเตะรายนี้ไปนะครับเนื่องจากว่าพวกเขาเองไม่ต้องการให้เดนิส ปราทกลับมาค้าแข้งที่ King Power อีกแล้วนะฮะในปัจจุบันครับในตำแหน่งมิดฟิลด์มีผู้เล่นมากมายที่ลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ครับรวมไปถึงในช่วงซัมเมอร์นี้ทางด้านเบรนแดน ร็อดเจอร์จะมีการคว้านักเตะรายใหม่ในตำแหน่งมิดฟิลด์มาถึง2รายและก็ทำให้โอกาสการลงเล่นของเดนิส ปราทนั้นไม่น่าจะมีทางเป็นไปได้ครับ จากเหตุการณ์นี้ครับนั่นก็ทำให้โตริโน่เองแม้ว่าจะต้องการนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแต่ด้วยปัญหาทางการเงินของสโมสรครับนั่นก็ทำให้โตริโน่ไม่ต้องการคว้านักเตะรายนี้ไปร่วมทีมแบบถาวรและไม่ต้องการจ่ายค่าตัวนักเตะรายนี้ครับ ด้วยเหตุผลนี้เองครับทำให้โตริโน่ยื่นคำขาดให้กับเลสเตอร์ซิตี้พิจารณาปล่อยทางด้านของเดนิส ปราทไปร่วมทีมให้กับโตริโน่อีกครั้ง โดยในฤดูกาลนี้ครับเดนิส ปราทลงเล่นให้กับโตริโน่ไปทั้งหมด 23 นัดนะฮะแม้ว่าเจ้าตัวจะมีอาการบาดเจ็บในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาแต่ยังถือว่าเป็นนักเตะแกนหลักให้กับโตริโน่ในช่วงฤดูกาลนี้ครับก็ต้องรอติดตามกันครับว่าโตริโน่เองจะคว้าเดนิส ปราทไปร่วมทีมอีก1ซีซั่นได้หรือไม่ครับ ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปครับเป็นข่าวเกี่ยวกับหลังเกมที่เลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้ครับ รอยฮอดสันครับได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับเจมี่วาร์ดี้ว่าเป็นศูนย์หน้าที่ครบเครื่องมีความเร็วและความทะเยอทะยานเป็นอย่างมากครับและเชื่อมั่นว่าครับวาร์ดี้จะเล่นได้อีกอย่างน้อย 1-2 ฤดูกาลแน่นอนฮะ โดยจากความฟิตของทางด้านเจมี่วาร์ดี้และยิง2ประตูใส่ทางด้านวัตฟอร์ดของรอยฮอดสันครับทำให้ฮอดสันเองได้ออกมากล่าวชมทางด้านวาร์ดี้เป็นอย่างมากและพร้อมหนุนหลังรวมไปถึงการคาดการณ์ว่าวาร์ดี้เองจะลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ได้อีกอย่างน้อย 1-2 ฤดูกาลครับโดยเจ้าตัวเองเป็นนักเตะที่มีความฟิตนะครับมีความเร็วแล้วก็ยังมีความเป็นเพชฌฆาตครับแม้ว่าในฤดูกาลนี้ครับจะลงเล่นไม่เยอะเท่าไหร่แต่ด้วยประสิทธิภาพในการทำประตูครับบ่งบอกได้ว่าวาร์ดี้เป็นศูนย์หน้าหมายเลขหนึ่งของเลสเตอร์ซิตี้และวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ โดยที่ช่วงฤดูกาลนี้ครับวาร์ดี้ลงเล่นไปเพียงแค่ 30 นัดเท่านั้นในทุกรายการแต่ซัดไปแล้วทั้งหมดถึง 16 ประตูนะฮะแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วครับที่ลงเล่นไปถึง 42 ฤดูแมตช์นะครับแต่ยิงไปเพียงแค่ 17 ประตูเท่านั้นนั่นหมายความว่าหากวาร์ดี้ยิงได้อีกเพียงแค่ 1 ประตูเจ้าตัวก็จะทำสถิติเทียบเท่ากับฤดูกาลที่แล้วแต่การลงเล่นน้อยกว่านะครับนี่ก็เป็นการออกมากล่าวชมของรอยฮอดสันที่เกี่ยวกับวาร์ดี้เองซึ่งถือว่าเป็นสไตรเกอร์ของเลสเตอร์ซิตี้และเป็นนักเตะที่ดีที่สุดตลอดกาลของทัพจิ้งจอกสยามฮะ ไปต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับเป็นข่าวเกี่ยวกับฮาวิบานบ้างครับ โดยจากการที่ฮาวิบานยิง 2 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ครับทำให้เจ้าตัวทำผลงานได้ดีขึ้นนะฮะแม้ว่าในช่วงฤดูกาลนี้จะมีคำวิพากษ์วิจารณ์จากแฟนบอลว่าฮาวิบานไม่สามารถกลับไปสู่จุดสูงสุดของการค้าแข้งได้แล้วนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บบริเวณหัวเข่าจากฤดูกาลที่แล้วจนต้องพักรักษาตัวไปจนเกือบทั้งซีซั่น จนมาในฤดูกาลนี้ครับแฟนบอลก็หวังว่าฮาวิบานจะกลับมาโชว์ฟอร์มเก่งแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งแต่จากการที่เจ้าตัวลงเล่นแล้วไม่สามารถสร้างความประทับใจให้แฟนบอลเลสเตอร์ซิตี้ได้ครับก็มีการคาดกันว่าฮาวิบานจะไม่สามารถกลับไปประสบความสำเร็จได้แล้วแต่ในช่วงปลายฤดูกาลครับบานเองก็สามารถยิงประตูได้เยอะขึ้นและมีค่าเฉลี่ยที่มากกว่าฤดูกาลที่แล้วครับนั่นอาจทำให้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าฮาวิบานจะกลับมาผงาดอีกครั้งในฤดูกาลหน้าแม้ว่าในช่วงฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลแห่งการกลับมาปรับตัวอีกครั้งหนึ่ง โดยฮาวิบานเองครับมีสถิติการยิงที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นครับโดยมีส่วนร่วมกับเกมไปถึงต่อครั้งเนี่ยถึง 0.7 ครั้งต่อเกมนั่นทำให้ฮาวิบานครับจะเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่น่าจับตามองในฤดูกาลหน้าซึ่งเบลเลเจอร์ก็หวังว่าฮาวิบานเองจะกลับมาฟอร์มเปรี้ยงป้างอีกครั้งในตำแหน่งตัวรุกเส้นฝั่งซ้ายให้กับเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะฮะ ก็ต้องรอติดตามฟอร์มของฮาวิบานครับซึ่ง2นัดที่ผ่านมาในแมตช์พบกับนอริชและวัตฟอร์ดถือว่าทำผลงานได้ดีจริงๆครับโดยเฉพาะในแมตช์ล่าสุดครับที่กระหน่ำ2ประตูช่วยทีมบุกไปเอาชนะวัตฟอร์ดได้5-1คว้า3แต้มสำคัญได้นะฮะก็ต้องรอติดตามฟอร์มกันต่อไปนะครับ นี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาครับที่ตัวผมเองได้นำมาให้กับท่านได้รับชมกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้ประจำรอบวันสวัสดีครับ